ไหนมึงมายืนดิเดี๋ยวลองสัก train หน่อยดิ
ตอนเติมบัตร Suica ง่ายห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 าย ถ้าไม่ค่อยมั่นใจขั้นตอนนะครับ กดเปลี่ยนภาษาก่อนเลย ค่อยๆทำตามที่ชีบอกไป วางบัตรในช่องวางเฉยๆเลยนะครับ เจอตู้ไหนต้องเสียบก็ค่อยเสียบ กดจำนวนเงินที่ต้องการเติมแล้วใส่เงินเข้าไป จริงๆแล้วไม่ต้องกดจำนวนเงินก็ได้นะ ใส่เงินไปเลยจากกลอัจฉริยะ เสร็จหยิบบัตรคืนไม่ต้องขอใบเสร็จก็ดีนะเปลือง แต่ถ้าเริ่มมั่นแล้วเกมเปลี่ยนก็คือเชิด วางบัตรกดจำนวนเงิน ใส่เงิน
領収書ボタンに触れてください。処理中です。動かさない。ご利用ありがとうございます。
จบ full turn เดินออก
ご注意ください。
เติมด้วยเหรียญได้แต่ต้องครบ 1,000 เยนขึ้นไปแล้วก็เป็นเลขถ้วนๆเท่านั้น เคยพยายามทำลายเหรียญเศษๆแล้วแต่ว่าไม่สำเร็จ <laughs>